สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เงาะ หนองหญ้าปล้องนะฮะ นี่ อร่อยที่สุดในเพชรบุรี อร่อยกว่าเงาะโรงเรียนนะครับ เงาะหนองหญ้าปล้อง อร่อยครับ เขาบอกว่า กินได้หมดทุกลูกเลย ปกติถ้าเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเงาะ ยี่ห้ออื่นกินไม่ได้นะครับแต่เงาะหนองหญ้าปล้องกินได้ เขียวๆ กินได้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะฮะ เขียวๆกินได้ อร่อยด้วย เพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตครับ เพิ่งรู้ว่ามีเงาะหนองหญ้าปล้องนะครับ เจ้าของสวนบอกว่ากินได้หมดทุกลูกเลย แดงๆนี่อร่อยอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขียวๆนี่กินไม่ได้แต่หนองหญ้าปล้อง กินได้ทุกลูกครับ กินได้ทุกลูกเลยเงาะหนองหญ้าปล้อง อร่อยมากกินได้ทุกลูก เหมือนเด็ดจากต้นแล้วกินเลย นี่เวลาเขาขายเป็นพวงนี้เลยนะฮะ นี่เป็นพวงนี้เลยเป็นพวงเนี้ย อันนี้ขาย60 บาทที่เพชรบุรีนะครับนี่ พวงอย่างนี้เลย ไปถึงเขามัดไว้แล้วนะฮะ ชั่งกิโลก็น่าจะโลกว่านะครับนี่60 บาท พวงใหญ่ๆเลยฮะ อร่อย ไม่เหมือนใคร กินเพลินมาก กินได้ทุกลูก เขียวๆก็กินได้ เนื้อดีมาก ใครไม่เคยลองนะฮะเงาะหนองหญ้าปล้อง สุดยอด แดงๆแล้วเขียวๆแล้วลองเหลืองๆหน่อย นี่เหลืองๆ เหลือง อืม อืม ขาวจั๊วะ เนื้ออร่อย เนื้อดี เนื้อดีมาก เนื้อดีมากเลย ทุเรียนก็อร่อยนะหนองยาป้อง แต่เพิ่งเคยเห็น เงาะหนองยาป้อง ครั้งแรกในชีวิต เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยกินแล้วก็กินแล้วก็ประทับใจเลย ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ซื้อมาฝากแม่ไปพวงแล้ว เดี๋ยวต้องหาซื้อไปฝากเป็นนายให้เป็นนายลองกินมั่งนะฮะลูกชายยังไม่ได้กินเลยนะฮะปกติต้องกินก่อนเพื่อนนะ เดี๋ยวเป็นนายรอพ่อเนี่ยเดี๋ยวพ่อซื้อไปให้กิน สวัสดีครับ